โอ้โห คุณมงคลไปรถนู่นเลย
เดี๋ยวเอานี่หนีบ นี่ไม่ไปแน่ ไปทางนี้ <laughs> ไปโดนรถ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีวันเข้าพรรษานะครับนะ วันนี้ก็ตอนช่วงเช้าก็ไปวัดไปวานะครับทำบุญให้ ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับนะตานขันข้าวนะครับนะ ให้ญาติ สนิทมิตรสหายให้พ่อให้แม่ครับให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ วันนี้เอา ข้าวปลาอาหารผลไม้รากไม้ครับ ไปวัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอน วันนี้ กะว่า จะไม่ทำอะไรนะครับจะนอนนะครับฝนมันตกทั้งวันเลยครับวันนี้นะ ก็ เลยว่าเอ๊ะทำอะไรดีก็เลยพอดีมีดมันออกมาครับก็เลยเอาใส่ด้ามนะครับ ใส่ด้ามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขายดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่3แล้วนะครับ เวอร์ชั่นที่1ก็หมดไปนะครับ เวอร์ชั่นที่2ก็หมดไปอันนี้เวอร์ชั่นที่3นะครับ ออกมาอีก15เล่มนะครับนะ ออกมาอีก15เล่มแล้วก็ ถ้า แต่ว่ามีคนสั่งจองไว้แล้วประมาณสัก 7-8 เล่มนะครับนะ ก็ ไม่เป็นไรได้ทุกคนนะครับ <laughs> ถ้าหมดไปก็จะทำขึ้นมาอีกนะครับนะก็ รูปร่างลักษณะนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะไซส์นี้เนี่ย น่าจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับน่าหนาหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับนะครับ ก็ ประสิทธิภาพนี่เหมือนเดิมนะครับนะ สันก็หนาดีนะครับ <laughs> ตอกตะปูได้นะครับนะ ก็ฝึกเอานะ มันก็ทำได้หมดนะครับนะ ตอกหลักมัดวัวมัดควายได้หมดนะครับนี่นะครับผมทนทานนะครับทนทานไว้ใจได้นะครับนะ เดี๋ยวไปโดนรถเมียอีกอะ ทนทานไว้ใจได้นะครับ ราคาก็ราคาเดิมนั่นแหละนะครับ500นะครับ500รวมส่งนะครับนะซื้อไปแล้วเหมือนได้เปล่าๆนะครับนะมีด คุณภาพแบบนี้นะครับนะ ก็เป็นแหนบรถไฟนะครับ แหนบรถไฟ ก็ มีนะพอมีอยู่นะครับพอมีอยู่ ก็สั่งมาได้นะครับนะ ก็ อยากได้มีดดีๆนะครับนะ อยากได้มีดดีๆก็ นะ ซื้อไปเล่มหนึ่งนะครับ ใช้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับนะ ชุบคมนี่ก็ เหมาะเลยครับเนี่ยนะเหมาะคมมันแข็งดีนะครับ เขาซื้อไปก็มี FC ช่างแกะก็โทรมาบอก โอ้ใช้ได้ดีมากครับช่างแกะ แต่เสียอย่างเดียวมันฝนยาก <laughs> ครับ ฝนยากก็คืออะไรก็คือ ก็คือพอละ มันกระเด็นไปโดนรถนะ
อืม
ก็คือฝนเนี่ยใช้หินนะครับถ้าใช้หินกากเพชรธรรมดานะครับนะ
<chuckles>
มันจะกินหินหมดนะครับนะหินมันจะเว้าหมดนะครับ มันต้องใช้หินอัคนีนะครับอยู่ไหนนะ
ในกล่องครับ
เนี่ยครับใช้หินแบบนี้นะครับเนี่ยมีขายอยู่นะครับนะ มีขายอยู่นะครับอันนี้ก็ เนี่ยครับ มันจะ ไม่สึกนะครับ ไอ้ฝนเพียวๆก็ได้ไม่ต้องเติมน้ำนะแต่ว่า มันจะบาดคอ <laughs> จะบาดนี่หน่อยต้องเติมน้ำนะดีครับเอาแช่น้ำหรือเอาน้ำลดได้นะครับฝนไม่ยากนะครับฝนเนี่ยครับ เนี่ยครับเอียงสักหน่อยนะครับนะเอียงสักหน่อยหนึ่ง ฝนไปเงี้ย เนี่ยครับ อย่างเงี้ย ฝนแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับดูเนี่ยนะอันนี้เหล็กนะครับนะที่เป็นดำๆนะครับ รอยเหล็กทั้งนั้นแหละครับผม ก็ สนใจซื้อได้นะครับอันนั้นนะฮะราคาก็เหมือนเดิมนะครับนะโทรมาเลยครับโทรมาเลยนี่ก็ พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะ ก็ หนาดีครับหนาดี ปอกสเตนเลสนะครับนะ วันนี้ไม่พูดมากนะครับเจ็บคอครับนะ ก็ โทรศัพท์ก็ 0899547220 นะครับ แล้วก็ 0863780810 นะครับลองฟันใหญ่ๆให้ดูไหม ฟันนี้ให้ดูไหมอยากจะฟันจังเลยนะเนี่ย
อ่าเอาฟันเลยแต่มันไม่กระเด็นไปใช่ไหมไม่กระเด็นใช่ไหม
เห ล็กสองหุนเนี่ยฮะ ไม่กระเด็นหรอก
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว ล็อกไว้ให้ ลองทีนะ โป๊ะเดียวนะครับโป๊ะเดียว โป๊ะเดียวรู้เรื่องเลยนะครับโป๊ะเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ เนี่ยครับ <laughs> ครับมันเป็นของดีนะครับนะ อันนี้ไม่ใช่บิ่นนะครับเนี่ยไม่ใช่บิ่นนะเนี่ยเป็นรอยเนี่ยครับเป็นรอยขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวผมฝนให้ดู เป็นรอยเหล็กไงครับนะ รอยเหล็กนะครับ เห็นไหม แจ๋วไหมครับเนี่ยอันนี้เหล็ก6 มิลนะครับเนี่ย6 มิล เนี่ยครับขาดเลย <laughs> ก็ไม่ธรรมดานะครับอันนี้นะแหนบรถไฟนะครับนะ ก็โอเคแล้วครับอันนี้นะ นะครับไม่ดีไม่เอามาขายนะครับนะ มีอยู่รุ่นนี้มีอยู่15เล่มนะครับนะ มีอยู่15เล่มนะฮะก็สั่งมาได้นะครับ โอนก่อนได้ก่อนนะครับนะก็จะทำมาเรื่อยๆครับมันขายดีนี่นะครับวันนี้ช่างแกะอำลาก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วฝนหยุดละครับผมสวัสดีครับ